ผู้มีบุญทุกคน
ว่ากันว่าความเคารพความรักความผูกพัน ของ อุปัชฌาย์กับสัทธิวิหาริกอาจารย์กับศิษย์ พระเถระรูปนี้ ท่านทำตัวเหมือนเจดีย์ สูง สวย สง่า อลังการ ท่านลองเห็นเจดีย์ อยู่แต่ไกลพระปฐมเจดีย์อยู่ไกล ไกล เป็นหลายสิบโลมองเห็นแล้วโอ้ คนบางคนพระบางรูปก็เช่นเดียวกัน ดำรงเต็มตนเป็นพระเจดีย์สูง สูงด้วย บุญสูงด้วยบารมี สูงด้วยเมตตา อยู่สูง อยู่ใกล้ อยู่ไกลก็สามารถเห็นในความเมตตาได้ เจดีย์ก็เฉกเช่นเดียวกัน สวย เจดีย์ที่ทำแล้วสวย เป็นทองสีอาราม พระเถระผู้มีความรู้ความสามารถก็เฉกเช่นเดียวกัน นุ่งสบงทรงจีวรพาดสังฆาติ สวยงาม เป็นปริมณฑล ไม่สูงไม่ต่ำ พอดีพอรัดพอดี ดูแล้วงาม ดูแล้วโอ้โห เป็นสมณะสารูปควรแก่ความเคารพ สง่างาม เจดีย์ที่เห็นแล้วโอ้ มองเห็นไกลๆสง่างามสวย เดินวนรอบ พระปฐมเจดีย์เดินว่าโอ้ยสง่าสวยงาม ทุกขั้นทุกตอน หันไปคาใดโอ้เป็นความงามเป็นความอลังการ พระเถระก็เฉกเช่นเดียวกัน หาสิ่งที่ตำหนิลำบาก มองขาใดก็สง่างาม ยิ้มแย้มทั้งแจ่มใสทักทายก่อนเมตตา สูง สวย สง่างาม และขลัง ความขลัง ปากต่อปาก รุ่นสู่รุ่นรุ่นสู่รุ่นเหมือนพระปฐมเจดีย์โอ้จะมีความขลังสร้างมาสมัยนาน นานมากเลย ความขลังคงอยู่โอ้ต้องไปไหว้พระเจดีย์องค์นี้ ต้องพระก็เฉกเช่นเดียวกัน มีความขลังเฉพาะตัว ให้คาถาพุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้าผู้ข้าอยู่กลางพระบางอยู่เก้าพระพาดพระพุทธเจ้าอยู่หัว เห็นท่านมอบคาถานี้ เห็นท่านเสก เวลาโยมมาอ้าวพุทโธอยู่หลังพุทธังอยู่หน้าผู้ข้าอยู่กลางพระบางอยู่เก้าพระเจ้าอยู่หัวพอโยมมาใกล้ๆอ้าว เอามือจับหัวผู้ชายผู้หญิงก็อาบก้มลงนิดหนึ่ง มั่นยืนมั่นยืนอายุมั่นขวัญยืน แค่นี้ก็ดีแล้ว วันนี้ เป็นวันคล้ายวันเกิด ของพระเดชพระคุณ ท่านเจ้าคุณพระภาวนาพระราชภาวนาโสพล หลวงพ่อเทพา เจ้าวาดวัดเซกาเจติยารามเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ อายุท่าน73ปีพระเถระน่าเคารพ นอบน้อมนุ่มนวลน่ารักหนักแน่นวางตัวงดงามกับผู้ใหญ่กับผู้น้อยใครเข้าใกล้ก็มีความรู้สึกเป็นสุข ท่านทำโครงการมากมายก่ายกองและเป็นไปตามโครงการนั้น ตรวจเยี่ยมวัดขจัดปัญหา ดูแลแก้ไขมีน้ำใจเอื้ออาทรช่วยกัน ทุกอำเภอต้องเป็นอย่างนั้น วันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณ แต่งกลอนถวายพระเดชพระคุณ ขอให้พระคุณ แข็งแรง สุขภาพดี และสำคัญที่สุดมีอายุขัยยืนยาวเป็นร่มโพร่มไทรให้กับ พระสงฆ์ในวัด เซกาเจติยาราม พระอารามหลวง เป็นร่มโพร่มไทรกับพระสงฆ์ ในจังหวัดบึงกาฬ เป็นที่เคารพรักของพระสงฆ์การคณะสงฆ์ภาค 8 ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีติมันยืนมันยืนสาธุ